วงดนตรีดังระดับโลกที่มีเหตุการณ์ทำให้พวกเขาแยกกัน จะมีเรื่องราวอะไรบ้างไปดูกันครับ สวัสดีครับลุกคลิปนี้ครับเรามาพูดถึงวงดนตรีระดับโลกครับที่ในอดีตเนี่ยมีเหตุให้วงแตกแยกวงครับเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้จักคุ้นหูครับแล้วก็ยังคิดแอบหวังเล็กๆว่าให้พวกเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งครับจะมีวงอะไรบ้างเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเริ่มกันที่วงแรกเลยดีกว่าไม่มีใครไม่รู้จักครับกับวงสี่เต่าทองจากเมืองลิเวอร์พูลอย่าง The Beatles ครับวง The Beatles เนี่ยก็เป็นวงที่ดังมากๆเลยตั้งแต่ยุคแบบว่า 60 จนมาถึงปัจจุบันนี้ผ่านมา 60-70 ปีอ่ะเรายังคงได้ยินเพลงของพวกเขาอยู่เสมอในอดีตครับสมาชิก 4 คนครับพอลแมคคาร์ทีจอห์นเลนนอนลิงโกสตาร์แล้วก็จอร์จแฮริสันฟอร์มวงขึ้นมาจากวงดนตรีป๊อปเล็กๆเนี่ยกลายเป็นวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับแล้วก็มีเพลงที่ติดหูอย่าง Let It Be เป็นเพลงที่เพราะเปียโนเนี่ยซึ้งใจเนื้อหาดีมากๆครับ
Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be.
แต่แล้วก็น่าเสียดายครับที่วงดนตรี The Beatles เนี่ยก่อตั้งมาประมาณ 10 ปีเท่านั้นเองก็ต้องยุบวงแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วครับสมาชิกแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปคนละทางครับวงแตกกันนั่นเองคือในปี 1970 นะเพื่อนๆข่าวหน้าหนึ่งของอังกฤษโพสต์เลยนะว่าแบบว่าพอลแมคคาร์ทีลาออกจากวง The Beatles คือแฟนคลับช็อก cinema มากเพราะว่า The Beatles มันเป็นวงที่โคตรใหญ่อะแล้วก็ไม่เคยมีใครคิดว่าวงมันจะแตกแต่จริงๆแล้วมันมีพวกเชื้อไฟที่มันคอยปะทุอยู่ในวงกันมาแต่ไหนแต่ไรแหละเพราะ The Beatles ครับมันเป็นวงที่มีสมาชิก 4 คนแล้ว 4 คนนี้ก็มีความแบบอีโก้ในตัวเองอ่ะเป็นธรรมดาเพราะพวกเขาเก่งกันมากพวกเขาก็พยายามเถียงกันมาตลอดว่าจริงๆแล้วใครเป็นผู้นำของวงใครมีอิทธิพลมากกว่ากัน แต่ถ้าเกิดตามหลักเราเนี่ยเราเป็นแฟนเพลงเราก็จะรู้สึกว่าพอลแมคคาร์ทีกับจอห์นเลนนอนก็ดูจะเป็นคนที่มีบทบาทมากที่สุดมันก็เลยทำให้จอร์จแฮริสันกับริงโกสตาร์เนี่ยมีอาการแบบน้อยใจเพื่อนๆอยู่บ้างครับส่วนประเด็นที่2ครับก็มีเรื่องของการทัวร์ครับจอร์จแฮริสันเนี่ยเคยพูดกับพอลแมคคาร์ทีว่าเพื่อนๆพวกเราทัวร์กันเยอะไปหรือเปล่าอ่ะเชื่อไหมว่าช่วงเนี้ยเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงแบบว่าพวกเราเลยแล้วได้ยินแต่เสียงของกรี๊ดแฟนคลับเพราะวง The Beatles ครับถ้าเกิดลองดูในข้อมูลเนี่ยตั้งแต่เขาฟอร์มวงกันแล้วก็ปล่อยอัลบั้มแรกออกมา คือทัวร์ทุกปีทัวร์ทุกวันทัวร์ทุกเมืองไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ยุโรป อเมริกามาเอเชียมาญี่ปุ่นคือทัวร์เยอะมาก สมาชิกหลายคนก็คงจะเหนื่อยฮะ แล้วก็มาประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นของผู้หญิงที่ชื่อว่าโยโกะโอโนะแฟนๆเพลง The Beatles เนี่ยหรือว่าคนที่ชื่นชอบจอห์นเลนนอนน่าจะรู้จักผู้หญิงคนนี้ดีครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำเพราะว่ามีข่าวว่าโยโกะโอโนะเนี่ยเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ The Beatles แตกลงครับโยโกะโอโนะเนี่ยเป็นคนรักของจอห์นเลนนอนใช่ไหมก็เป็นผู้หญิงชาวญี่ปุ่น ซึ่งเธอก็เข้ามามีบทบาทอย่างมากกับวง The Beatles ครับและแน่นอนครับพอมันมีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาในวงอ่ะมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของผู้ชายมันต้องห่างเหินกันไปเป็นธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบโยโกะโอโนะเป็นคนที่ติดจัดเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินสูงมาก ก็มักจะพยายามทำให้จอห์นเลนนอนเนี่ย มีความติดเพิ่มขึ้นไปด้วยแต่ไม่ใช่จอห์นเลนนอนไม่ติดนะแต่คือจอห์นเลนนอนก็ติดอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าคนที่ติดมากๆมาเจอกัน2คนอ่ะโอ้โห พูดได้เลยว่าผลงานเนี่ยสุดโต่งมากครับ ลองไปดูนะพวกงานถ่ายแบบหรือว่างานถ่ายภาพระหว่างจอห์นเลนนอนกับโยโกะโอโนะพูดได้เลยว่าสุดโต่งมากครับ ซึ่งการเข้ามาของโยโกะโอโนะเนี่ยก็เป็นต้นเหตุสำคัญที่เขาว่ากันว่าทำให้ The Beatles วงแตกขึ้นในปี 1970 ครับ พอหลังจากที่ The Beatles ยุบวงลงเนี่ยครับสมาชิกแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำเพลงส่วนตัว อย่างจอร์จแฮริสันกับริงโกสตาร์จอห์นเลนนอนเนี่ยอันนี้ก็ไปทำเพลงกันเต็มๆเลย ส่วนพอลแมคคาร์ทนีย์เนี่ยผมได้ข่าวว่าเหมือนเขาไปอยู่กับภรรยาเลี้ยงลูกครับแล้วก็ค่อยมาทำเพลงในช่วงหลังครับ นี่ก็เป็นวงแรกนะที่เป็นวงดนตรีที่ดังมากๆ แล้วก็มีเรื่องราวในอดีตที่น่าจดจำมีเพลงเพราะๆมากมายครับกับ The Beatles ครับ
Don't let me down. Don't let me down.
วงต่อไปดีกว่าครับกับราชินีเพลงร็อกอย่างวง Queen ครับโหพูดได้เลยว่าวง Queen เนี่ยเป็นวงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีเพลงเพราะๆมากมายครับ เพราะว่าศิลปิน frontman ของวงครับอย่างเฟรดดี้เมอร์คิวรีเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆเฟรดดี้เมอร์คิวรีครับฟอร์มวง Queen ขึ้นมาในปี 1970 ครับแล้วก็เล่นดนตรีร็อกเป็นร็อกบัลลาดแล้วก็มีเนื้อหาที่แบบว่าไพเราะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมาก เขาเขียนเพลงเอง เขาสร้างทำนองเอง แล้วก็เขาดีไซน์จังหวะเพลงที่มันดูล้ำสมัย แล้วก็ไม่มีใครทำกันในยุคนั้นครับ ยกตัวอย่างเพลงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือเพลง Bohemian Rhapsody ครับ เพลงนี้มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่มีนัยยะให้ตีความลึกซึ้ง ตัวทำนองเพลงที่มีทั้งร็อกบัลลาดทั้งโอเปร่าจังหวะที่มันร็อกสุดๆก็มีครับ
Mama, ooh, didn't mean to make you cry. If I'm Back again this time tomorrow.
หลังจากที่วง Queen เนี่ยถึงจุด peak แล้วอ่ะสมาชิกในวงเนี่ยก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อยพอใจตัวนักร้องนำอย่างเฟรดดี้เมอร์คิวรีครับเพราะว่าเฟรดดี้เมอร์คิวรีเนี่ยพอมีเงินอ่ะเนอะก็เหมือนแบบว่าปาร์ตี้หนักกินเหล้าเล่นยาแบบว่าหนักหน่วงมากครับมันก็เลยทำให้การซ้อมหรือการทำเพลงเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปสไตล์ของวงก็เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นครับก็ทำให้ศิลปินในกลุ่มบางคนเนี่ยอยากที่จะหันไปทำเพลงเดี่ยวกันมากขึ้นครับโดยเฉพาะตัวเฟรดดี้เมอร์คิวรีเองที่ออกไปทำอัลบั้มเดี่ยวแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยเพื่อนๆบางคนก็อาจจะน้อยใจว่าโอ้โหออกไปทำเองก็ดังนี่หว่าอะไรแบบอย่างเงี้ยเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้วงควีนระส่ำระสายหนักขึ้นก็คือเฟรดดี้เมอร์คิวรีเนี่ยเริ่มมีอาการป่วยครับเสียงเขาอะเริ่มแบบว่าไม่เหมือนเดิมมีอาการแหบๆเกิดขึ้นแต่ตัวเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ยังปล่อยคาราคาซังไว้ครับแต่ถึงแม้วงจะอยู่ในช่วงขาลงครับก็ยังมีโอกาสได้แก้ตัวครับกับคอนเสิร์ต Live Aid ในปี 1985 ครับเป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินมากมายครับเพื่อที่จะเอาเงินจากการแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยเอาไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ในประเทศเอธิโอเปียครับซึ่ง Queen เนี่ยก็พยายามที่จะใช้คอนเสิร์ตนี้เป็นตัวจุดประกายให้วงกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับซึ่ง Queen ทำได้ครับ 20 นาทีนั้นครับเฟรดดี้เมอร์คิวรีและเพื่อนๆในวงเนี่ยเอาอยู่หมัดมากทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ Queen หรือไม่ใช่เองก็ตามอ่ะต่างร้องเพลงแล้วก็ตะโกนโวยวายแบบว่าตบมือให้กับวง Queen อย่างดังลั่นเลยครับรวมกับมันเป็นคอนเสิร์ตที่ถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลกอีกด้วยวง Queen ก็เลยกลับมายิ่งใหญ่ครับ
We will rock you. One more time. We will rock you.
แต่หลังจากนั้นไม่นานครับเฟรดดี้เมอร์คิวรีเนี่ยก็เริ่มมีอาการป่วยหนักขึ้นครับก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องไปหาหมออย่างจริงจังมากขึ้นครับสรุปว่าตัวเขาครับป่วยเป็นโรค HIV ครับติดเชื้อเอดส์นั่นเองระยะเวลาผ่านไปครับจนไปถึงปี 1991 ครับเฟรดดี้เมอร์คิวรีเนี่ยก็ตัดสินใจครับบอกกับสื่อแล้วก็แฟนเพลงว่าเขาเนี่ยป่วยเป็นโรค HIV ครับจนวันต่อมาครับเฟรดดี้เมอร์คิวรีก็เสียชีวิตลงครับจากอาการปอดติดเชื้อซึ่งสาเหตุก็มาจากการติดเชื้อ HIV นั่นเองครับพอเฟรดดี้เมอร์คิวรีเนี่ยจากไปครับก็ทำให้วง Queen เนี่ยที่เหมือนสูญเสีย frontman ไปอ่ะก็ระส่ำระสายอย่างหนักหลังจากนั้นครับวง Queen เนี่ยช่วงหลังๆก็ออกทัวร์เหมือนกันครับแต่ว่าเอานักร้องชื่อดังครับอย่างอดัมแลมเบิร์ตเนี่ยมาร่วมแจมด้วยครับเวลาเราเห็นคอนเสิร์ต Queen เนี่ยมันก็จะขึ้นว่า Queen with Adam Lambert Live in จุดๆๆเชื่อว่าเฟรดดี้เมอร์คิวรีเนี่ยถ้าเกิดไม่เสียชีวิตครับผมเชื่อว่าเราคงจะได้เห็นผลงานของวง Queen เนี่ยไปอีกยาวนานแน่นอนครับเพราะว่ามันมีทิศทางที่ดีขึ้นครับเพราะว่าคอนเสิร์ตที่บอกเนี่ย Live Aid เนี่ยมันเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็กู้ชื่อให้กับวง Queen ได้เต็มๆเลยครับแต่ก็เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ครับถ้าเกิดใครอยากอินกับตัวเฟรดดี้เมอร์คิวรีมากขึ้นเนี่ยก็ไปดูภาพยนตร์เรื่อง Bohemian Rhapsody ได้ครับ โหดีมากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ไปต่อดีกว่าวงนี้เป็นวงที่คุ้นหูคุ้นตามากที่สุดครับกับวง Guns N' Roses ครับวง Guns N' Roses ครับเป็นวงดนตรีแนวฮาร์ดร็อกที่ฟอร์มวงกันในประเทศอเมริกาช่วงยุค 80 ก็เป็นวงที่โคตรร็อกโคตรเท่แล้วก็มี character ที่ชัดเจนมากครับนักร้องนำอย่าง Axl Rose เนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงได้แบบว่าแสบหูแล้วก็มีพลังเสียงที่ดีมากๆบวกกับ Slash ครับมือกีตาร์ที่โคตรเทพพอมือกีตาร์เทพๆมาอยู่กับเสียงร้องเทพๆเนี่ยก็ทำให้วง Guns N' Roses ครับทะยานขึ้นไปบนจุดสูงสุดของแนวหน้าวงการดนตรีได้เร็วมากครับร้อนแรงมากวงนี้เพลงแต่ละเพลงเนี่ยโหดๆทั้งนั้น
Welcome to the jungle. Won't you bring it to your knees, knees? I want to watch you bleed.
นอกจากนั้นครับ character ของวงเนี่ยโคตรจัดจ้านครับเป็น character หนุ่มเซอร์ไว้ผมยาวที่แบบว่าร็อกร็อกห่ำหามแล้วก็คาบบุหรี่ไว้ที่ปากความร้อนแรงของสมาชิกในวงเนี่ยก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้วง Guns N' Roses เนี่ยแตกได้เหมือนกันครับเพราะว่าสมาชิกในวงเนี่ยหลายๆคนเริ่มติดยาจนเกินไปแล้วก็เล่นดนตรีไม่ไหวครับทำให้สมาชิกในวงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยมากครับคนที่ไม่ใช่ frontman อย่าง Axl Rose และ Slash เนี่ยก็หมุนเวียนทยอยออกครับเพราะมีปัญหาติดเหล้าติดยากันเยอะแยะมากมายแล้วก็อีกปัญหาที่สำคัญครับก็คือความงี่เง่าของ Axl Rose ที่เป็น frontman หรือนักร้องนำนั่นเองครับคือเขาเป็นพวกบ้าดีเดือดอะอารมณ์แบบว่าเล่นคอนเสิร์ตอยู่ Sweet Child O' Mine ขึ้น Slash กำลัง lead มันๆเลยไอ Axl Rose เนี่ยเห็นเหมือนแบบ แฟนเพลงแม่งต่อยกัน Axl Rose ก็แบบว่ากูลงไปต่อยด้วยก็เลยกระโดดลงไปบนเวทีแล้วก็ไปต่อยกับแฟนเพลงจนคอนเสิร์ตพังต้องหยุด Slash เคยออกมาแฉว่าไอ Axl Rose เนี่ยมันบ้ามันชอบกระโดดลงไปแบบว่ามั่วเมาหมัดกับคนดูแล้วก็ไม่ขึ้นมาเล่นดนตรีต่อที่สำคัญเนี่ยเขาชอบมาซ้อมช้ามาแสดงคอนเสิร์ตช้าทำให้คนอื่นเขารอและเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือ Axl Rose เนี่ยความงี่เง่าของเขาคือพยายามที่จะควบคุม Guns N' Roses มากเกินไปแล้วก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองมีสิทธิ์มีเสียงแต่เพียงผู้เดียวและนอกจากนั้นครับ Axl Rose เนี่ยในช่วงหลังๆก็พยายามจะนำพาวงร็อกฮาร์ดร็อกระดับตำนานเนี่ยไปมีความเป็นดนตรีป๊อปมากขึ้นเป็นดนตรีอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น Slash ทนไม่ไหวอะแน่นอนว่า Slash เป็นคนที่เล่นกีตาร์แบบร็อกๆจะมาให้เล่นอิเล็กทรอนิกส์คีย์บอร์ดมันก็ไม่ใช่สุดท้ายแล้วครับ Slash ก็ลาออกจากวงในปี 1996 ครับเหลือแค่ Axl Rose กอด Guns N' Roses ไว้แต่เพียงผู้เดียวคือเหลือแค่คนเดียวเลยจริงๆนะแล้ว Axl Rose เนี่ยก็พยายามจะออกอัลบั้มกับ Guns N' Roses อยู่เรื่อยๆแล้วก็ทำเพลงที่มันมีความป๊อปมากขึ้นอย่างที่เขาอยากทำแหละมั้งซึ่งก็ทำให้ตัวเขาอะระหว่าง Axl Rose กับ Slash เนี่ยไม่คุยกันอย่างยาวนานมากเลยนะแล้วก็ฟาดฝีปากกันในโลกออนไลน์อยู่บ่อยๆครั้งครับแต่ถึงแม้จะวง Guns N' Roses เนี่ยจะแตกกันไปในปี 1996 อะเวลาผ่านไป 23 ปีผมไม่รู้ว่าสมาชิกคือเงินหมดหรือว่าคิดถึงกันอะไรยังไงนะพวกเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งครับ Axl Rose กับ Slash เนี่ยออกมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ทัวร์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับเป็นอีกวงหนึ่งที่กลับมา reunion กันแต่ก็น่าเสียดายที่ว่าดันไปทะเลาะกันในอดีตถ้าเกิดในอดีตไม่ทะเลาะกันแบบนั้นเนี่ยระหว่างทางก็อาจจะได้เห็นเพลงดีๆตามมาอีกครับ ไปกันที่วงต่อไปดีกว่าครับ เป็นวงที่คุ้นหูคุ้นตากันอีกแล้วกับวงเนวาน่าครับ ราชา grunge rock ในยุค 90 ครับ เคิร์ตโคเบนเนี่ยน่าจะเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ พอๆกับชื่อวงดนตรีเนวาน่าเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เท่มากๆ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของสไตล์การแต่งตัวเลย เรามักจะเห็นแกใส่ Converse Jack ใส่กางเกงยีน แล้วก็ใส่แว่นตาที่มันเป็นทรงแบบฮิตๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเทรนด์แฟชั่นในปัจจุบันเลยทีเดียว นอกจากนั้นครับฝีไม้ลายมือของเขาเนี่ยเก่งมากๆในเรื่องของการแต่งเพลงการเล่นกีตาร์การทำเพลงเลยนะคือโคตรเท่อะเนวาน่าเนี่ยปล่อยอัลบั้มออกมาแค่ 3 อัลบั้มเองนะ แล้วก็เอาอยู่มากๆเลยครับ อย่างเพลงที่ดังที่สุดก็คือ Smells Like Teen Spirit ใช่ไหมเป็นเพลงที่โคตรมันโคตรแบบร็อกเลยทีเดียว คือเนวาน่าเนี่ยเป็นวงดนตรีที่มีภาพลักษณ์แล้วก็ character ชัดเจนมาก ไม่ต้องการอะไรเยอะครับ มีสมาชิกแค่ 3 คนก็คือ มือกีตาร์มือเบส มือกลอง เล่นกันบ้าๆพลังร้องเพลงให้สุดเสียง แล้วก็กันกันให้เต็มที่ แต่ความง่ายแล้วก็ความร็อกเนี่ยก็ทำให้แฟนเพลงเนี่ยชื่นชอบเนวาน่ากันไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับ ในขณะที่วงกำลังทะยานขึ้นสู่จุด peak หรือจุดสูงสุดเนี่ยก็น่าเสียดายครับที่มีข่าวร้ายครับเกิดขึ้นในวันที่ 5 เมษายน 1994 ครับกับเหตุการณ์การจากไปของนักร้องนำอย่างเคิร์ตโคเบนครับคือในข่าวเนี่ยเล่าว่าเขาอ่ะฆ่าตัวตายจากปืนลูกซอง ก็การจากไปของเคิร์ตโคเบนเนี่ยก็ทำให้เนวาน่าเนี่ยล่มสลายลงครับเพราะว่ามันไม่มี frontman ที่สำคัญแล้ว วงก็แตกสลายไปครับ ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยสมาชิกในวงอย่างเดฟโกที่เป็นมือกลองเนี่ยก็ออกมาฟอร์มวงต่อโดยยึดอุดมการณ์ของเคิร์ตโคเบนในการเล่นดนตรีครับ ตั้งชื่อว่า Foo Fighters ก็เป็นวงที่ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้เลยเป็นวงที่ผมชอบมากมีเพลงเพราะๆมากมายไปหาฟังกันได้ครับ ก็มีความร็อกอยู่เต็มที่เลย แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าดุดันเท่าเสียงร้องหรือเสียงกีตาร์ของเนวาน่าแต่ก็เป็นวงที่เจ๋งแล้วก็เท่มากๆครับ เป็นอีกวงหนึ่งที่น่าเสียดายครับเคิร์ตโคเบนไม่น่าจากไปเร็วขนาดนั้น เราน่าจะได้เห็นผลงานของเขาตามมาอีกหลาย ๆ เพลงครับ น่าเสียดายครับ วงสุดท้ายวงนี้น่าจะคุ้นหูอีกแล้วกับวงโอเอซิสครับสองพี่น้องเลียมและโนลกาลาเกอร์ที่แสบทั้งการทำเพลงแล้วก็แสบทั้งฝีปากในการด่ากันเอง จริงๆแล้วเนี่ยทฤษฎีการยุบวงหรือเรื่องราวภายในวงเนี่ยมันมีหลายทฤษฎีมากถ้าเกิดอยากรู้ว่าเหตุการณ์จริงๆแล้วมันเป็นยังไงผมว่าก็ต้องไปถามที่ปากเจ้าตัวเองเลยหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองอาจจะตอบสื่อไม่เหมือนเรื่องจริงก็ได้ก็เรื่องจริงไม่มีใครรู้ครับนอกจากศิลปินภายในวงกันเองครับที่ฟอร์มวงด้วยกันมาอยู่กินด้วยกันมารู้ใจกันครับสำหรับลูกคลิปนี้ครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับส่วนคลิปหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับอยากฟังเรื่องดนตรีเรื่องศิลปะอะไรก็พิมพ์บอกได้ครับบางทีผมก็อยากจะเอาใจเพื่อนๆเหมือนกันอยากพิมพ์อะไรก็พูดคุยเองครับวันนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ